คิ้วโกนแล้วนะพ่อ พ่อไม่โกน
ลุงพ่อเดี๋ยวผมพ่อได้เลย
นึกไม่ออก นึกไม่ออกเมื่อคืน ลืมพ่อมอง
ต้องตัวลงนิดหนึ่งว่าทางกายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เคยสบประมาท
เคยสบประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจ
ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
ให้กับข้าพเจ้า
ให้กับข้าพเจ้า
ในการกราบลา
ในกราบกราบลาอุปสมบท
อุปสมบท ในครั้งนี้ด้วย
ในครั้งนี้ด้วย
นะปัจจโยโหตุ
ตรงต้องใส่
นับปัจจโยโหตุ
เดี๋ยวผมต้อง
มามาต้องกราบลา
หน้ามาร้อน ก่อนได้ปะล่ะ
อ่ะเอาเลยลูกใส่ของพูดเลย อาจารย์ครับ คือ